ไปไปแจ้งไปชิดไปไปเช็คดู
ไฟแช็กตรงนู้นตรงนู้น
อ๋อ
อยู่ตรงเขาเสานู้นเขาแค่ที่มีเทียนน่ะ
ครับ
พันเตมีอะไรบ้างนะเจ้าคะที่ต้ม
เปลือก เปลือกมังคุดกับขนุน
อ๋อเปลือก
ต้ม ผสมกันต้มทีเดียว
เปลือกมังคุดนี่ไอ้ที่ตากแห้งแล้วหรือว่าแบบสดเจ้าคะ
อ่าก็หมาดๆไม่แห้งจนเกิน
อ๋อยอม
อ่าเพราะว่าถ้าแห้งเกินแล้วยางมันจะน้อย ไอ้ยางตัวเนี้ยที่จะทำให้ติด สีจีวรได้ดีกว่า
อืม
ถ้าแห้งเลยอ่าเปลือกมันจะไม่มียางยางก็จะไม่มี จับผ้า ทำให้ สีไม่จับจีวร
อ๋ออ๋อ
ตัวยางเนี่ยสำคัญ ครึ่งวันแหละ กว่าจะได้น้ำ
โอ้
โอ้โห
ลงเต็ม
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องเคี่ยวอีกรอบหนึ่งเพื่อจะให้ น้ำมันงวด
อ๋อโยมขอโอกาสเจ้าค่ะพันเตอันนี้เคี่ยวไปครึ่งวันหนึ่งเลยเหรอเจ้าคะ
ใช่ครึ่งวันเลย
แล้วแล้วก็น้ำย้อมผ้าเนี่ยเวลาเราเราใช้ไปครั้งหนึ่งแล้วเราสามารถกลับมาใช้ย้อมอีกได้ไหมเจ้าคะ
ได้ แต่ต้องเป็นผ้าใหม่นะ
อ๋อต้องเป็นผ้าใหม่
อ่าผ้าใหม่ผ้าที่ยังไม่ผ่านการ อยากแต่ใช้งาน สามารถเอาน้ำเก่าที่ย้อมผ้าใหม่มาใช้กลับมาใช้ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ ที่ใจที่ขูที่ใส่แล้วไงมันเป็นผ้าที่ยังไม่ได้ใส่
อ๋อ พันเตแล้วก็โยมขอโอกาสเจ้าค่ะเมื่อกี้เห็นพันเตบอกว่าเดี๋ยวน้ำน้ำเนี่ยเดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวพันเตจะมาเคี่ยวอีกรอบนึง
ใช่เคี่ยวให้งวดอีกรอบหนึ่งเพื่อจะให้มันเข้มขึ้นน้ำจะได้ มี ยางเยอะขึ้นจะได้
แล้ว โยมขอโอกาสเจ้าค่ะตอนที่พันเตเคี่ยวเนี่ยคืออยากรู้ว่าเปิดไฟอ่ะเปิดเปิดอ่อนกลางหรือว่าแรงเจ้าคะ
ประมาณกลางนะ
กลางเจ้าค่ะ
อ่าไม่แรงจนเกินไม่อ่อนจนเกิน
เจ้าค่ะ
อ่าพอน้ำเดือด เดือดไม่ต้องพุ่งมาก นะฮะน้ำให้เป็นเดือดเป็นลูกๆพอ
อืม
เพราะว่า มันจะได้ คือส่วนตรงนี้มันต้องใช้เวลาด้วยเป็นส่วนประกอบ การเคี่ยวแล้วเคี่ยวเร็วเกินไป น้ำที่น้ำสีที่ออกมามันก็น้อย
อ๋อ
ต้องใช้เวลาเป็นตัวกำหนดด้วย
โหเป็นหม้อเลยนะเจ้าค่ะพันเตเนี่ยเต็มหม้อเลยอ่ะ
เที่ยวครับ เที่ยวให้เหลือแค่หม้อเดียวครึ่งหม้อใช่ไหม
ใช่
อ๋อเดี๋ยวก็เคี่ยวให้มันเหลือครึ่งหม้อนึง
ใช่
เดี๋ยวก็ลากกระบวยเลยเต็มที่
เอ่อโยมขอโอกาสเจ้าค่ะก่อนตอนที่ภิกขุจะเอาผ้ามาย้อมเนี่ยผ้าก็คือผ้าแบบผ้าสีขาวแบบแห้งๆเลยไม่ต้องได้ซักมาใช่ไหมเจ้าคะ
ไม่เหลืออะไรเลย ต้องซักก่อน
อืม
ต้องต้องซัก
ได้หมดแหละ ซักก็ได้
ไม่ต้องซักก็ได้นะ
คือหมายถึงว่าผ้าเปียกหรือว่าผ้าแห้งอะเจ้าคะตอนมาย้อมอะ
ผ้าแห้งก็ได้
ผ้าเปียกไม่ได้นะ
ถ้าเปียกก็ต้องไปซักน้ำก็คือเขาเรียกน้ำน้ำแรกอ่ะก็คือเอาน้ำร้อนนี่แหละซัก
อ๋อน้ำร้อนเจ้าค่ะ
อ่า แล้วก็ เพื่อซักเพื่อเอ่อ กำจัดคราบที่มันติดผ้าอยู่อะ พวก
อ๋อ
ขี้มือพวกฝุ่นละอองที่ ติดผ้าอยู่
โอ้โห
แต่ถ้าเป็นผ้าใหม่ที่ซักมาอย่างดีแล้วไม่เปื้อนอะไร ก็ซักได้เลยเอ้ยย้อมได้เลย
อืม เจ้าค่ะ เจ้าค่ะพันเตโยมขอโอกาสแล้วแล้วเนี่ยกากเนี่ยเราสามารถมาใช้ต้มได้อีกไหมเจ้าคะเนี่ย
อืมก็ต้มได้นะแต่ว่ามันจางแล้วแหละแต่อ่าส่วนผสมที่มันจะออกมาเป็นสีมันก็น้อยลง
อ๋อ
ความเข้มก็หายไป
อืม
ความเข้มของสี ที่ได้มาจาก เนื้อเปลือกไม้มันก็หมด
อ๋อ
อันนี้มันคงไม่ต้องกองว่างผมว่า มันไม่มีน้ำไม่กอง
มีมันมีมันติดเปลือก
อ๋ออะไร
ที่เปลือกมังคุดที่มัน ห่อหุ้มอยู่ เขย่าเขย่าก็ออก ที่มันติด เปลือกมันมีไอ้นี่ไง
อ๋อแล้วก็มันลง
เก็บตอนน้ำข้น น้ำเหนียวเลยอะ เวลาย้อมจะได้ติดง่าย
ผ้าสังคติ
อ๋อผ้าสังคติ เจ้าค่ะ
ส่วนส่วนผ้าที่เย็บวันกฐินก็
เป็น
เสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะว่ากรานตอนประมาณตี ตีสี่ตีสาม
โอ้โห
อ่าก็คือคือคือมันไม่แห้ง
มันไม่แห้ง
คือให้ให้เสร็จภายในหนึ่งคืนหนึ่งวันใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เราก็มากรานตอนตีสาม
ตี
ครึ่ง
โอ้โหเจ้าค่ะพันเตสาธุ
อ่าก็เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ส่วนส่วนส่วนนี้คือคือย้อมตามหลัง
อ๋อนี่ย้อมตามหลังของภิกขุ
เออย้อมตามหลังกำลังย้อมตามหลัง
โอ้ย
นี่ก็
พันเตเจ้าคะอันนี้ผืนเล็กๆนี่คืออะไร
นี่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 แหละนี่แหละที่ของของของท่านของพระภิกขุที่
เออ ที่เย็บเมื่อวานคล้ายๆแบบนี้เป็นแบบนี้
เออของภิกขุที่ท่านรับ อนุมัติว่าเป็นผู้รับ
เจ้าค่ะ ผู้รับองค์กฐินการค่ะ
ผู้รับการกฐินอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยของท่านแล้ว
กุฏินะคะก็คือภิกขุที่วัดป่าตถตาล่องบัวทองนะคะก็จะอยู่กุฏิเล็กๆแบบนี้นะคะในกุฏิก็ไม่มีไฟฟ้านะคะที่นี่เราจะใช้ไฟโซลาร์เซลล์ก็คือประหยัดเนาะแล้วก็แต่ว่าวัตต์วัตต์จะน้อยถ้าเกิดว่าใครที่คิดจะมาพ่วงหรือว่าต่อ หลอดไฟให้สว่างเนี่ยคือไม่ได้แล้วนะคะ คือ โอ้โห นี่ นี่นะคะสัปปายะมาก หงพากัลยาณมิตรทุกทุกท่านนะคะมาชมบรรยากาศ ใน โซนของสงฆ์นี่นะคะท่านก็กำลัง เย็บ นะคะไม่ใช่เย็บหมายถึงย้อมนะคะเมื่อวานเนี่ยคือได้ตัดเย็บย้อมไปแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ก็มาเก็บอีก องค์อื่นๆนะคะองค์เมื่อวานองค์กฐินเมื่อวานเนี่ยคือเสร็จไปแล้วตอนตีสามของอีกวันหนึ่งนะคะนี่ก็ภิกขุในธรรมวินัยของที่วัดป่าตถตาร่องบัวทองเรานะคะก็จะอยู่แบบประมาณนี้อยู่กุฏิเล็กๆนะคะไม่ได้สิ้นเปลืองนะคะ สันโดษนะคะ วันนี้ สมถะและสันโดษมากนะคะ
เปลือกไม้
โอ้นี่เปลือกไม้
อันนี้น้ำเปลือกน้ำฝาด
เจ้าค่ะ
เปลือก เปลือกดู
เจ้าค่ะ โอ้โห นี่นะคะ ตัวที่แบบเข้มข้นคือตัวนี้
โอ้อันสะอันอันสะไม่ได้
นี่คือจะ ตัด
อันนี้เย็บผ้าอะไรนะเจ้าคะ
ผ้าซ้อนให้พระอาจารย์ผ้าบริขาร
อ๋อ อ๋อเจ้าค่ะ